สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับยองฮิมฮีนะครับ วันนี้ก็ผมจะพาท่านผู้ชมมาทานไก่นะครับ ไก่ทอดเป็นตัวนะครับ ไก่ทอดเป็นตัวกับส้มตำครับวันนี้ โอ้โห หลังจากไม่ได้ ทำคลิปมานานมากครับ เกือบจะเดือนแล้วนะครับ ก็ติดปัญหาหลายอย่างครับ ทางด้านก็ ทำงานครับ ก็มีติดเวรครับ มีเวรมีกรรมครับกับงาน ก็มัวแต่เข้าเวรนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็มีดีทำให้ผม ไม่ได้ทำคลิปมา ร่วมๆเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จัดเลยครับ นี่ ส้มตำนะครับ กับไก่ทอด นี่นะครับ ไก่สองตัวเลยนะครับ วันนี้ ดูสีสันไก่ทอดครับ โอเคนะครับ ไม่พูดมากครับ นี่วันนี้ก็มี ข้าวเหนียวด้วยนะครับ นี่ ครับนี่นะครับ นี่คือ ข้าวเหนียวครับร้อนๆครับ มาแล้วครับ ครับเอาละครับ ก็ไม่พูดมากนะครับ ก็ หลังจากห่างหายไปนานก็ วันนี้ก็จัดเลยครับ ชุดใหญ่ ส้มตำไก่ทอดนะครับ ผักบุ้งครับ ไก่ทอดครับ ดูครับ อร่อยครับ กับข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ทอด ข้าวเหนียวครับ ปูดอง อื้อหือ อร่อยมากครับ ไก่ทอดส้มตำ นะครับ กรอบมากเลยครับ ก็ แกล้มกับ กะหล่ำนะครับ อื้อหือ ไก่ทอดส้มตำ ไม่ได้กินมานานมากแล้วครับ อร่อยครับ อื้อหือ ไก่นี่กรอบมากเลยครับ
ว้าว
ไก่ทอดเป็นตัวๆครับ กินทั้งทีต้องแบบนี้นะครับ กับผักบุ้ง คอมัน คอไก่นะครับ นี่ครับน้ำหยดติ่งๆเลยครับ มะเขือครับ มะเขือก็กรอบครับ ส้มตำก็เผ็ดครับ เข้ากันจริงครับ เข้ากันจริงๆกับ ไก่ทอดครับ ดูดูครับ ดูดูดู ทำแบบนี้ครับ เกินคำบรรยายครับ ไก่กรอบมากครับ ครับ ส้มตำไก่ย่างก็อร่อย รอบนี้เปลี่ยนเมนูครับ เป็นส้มตำไก่ทอด อร่อยไม่แพ้กันครับ อื้อหือ หอมครับ
ว้าว
ก็ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนก็อย่าลืมกันนะครับ ยองฮิมฮียังอยู่นะครับ ก็เพียงแต่ก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับ ก็อยาก นานๆไหนก็ลงครั้งหนึ่งนะครับ ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูครับ อร่อยมากครับ เมนูนี้ส้มตำไก่ทอด อื้อหือ มะเขือครับ หรือว่าภาษาเหนือเรียกว่า มะเขือแจ้ครับ มะเขือแจ้จิอะหยังกะลำนะครับเนาะ <laughs> ก็คาดว่าคงกินไม่หมดนะครับ ไก่สองตัว แต่ก็จะพยายามกินให้หมด <laughs> โอ้ อิ่มแล้วครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ถึงผมจะนานๆไหนลงครั้งหนึ่ง แต่ก็ โอ้ <laughs> ขี้มูกย้อย แต่ก็ยังคิดถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ติดตามผมเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ต่อไปนี้ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ โอเค ถ้าไงแล้วก็อิ่มนะครับ เผ็ดมากๆครับ ก็ไก่ก็เยอะเลยนะครับ <laughs> ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย